เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วหนึ่งตัวนะทุกคน
เหี้ย
ปวดแห้งปวดแห้งปวดแห้ง มันก็แม่นเกินมันหลุดลงมาใส่ขาเลย
นะครับ เพื่อน ใบไผ่ไปหน่อยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมนะครับกิมกี้นะผมส่วนนี้ผมก็จะเป็นคุณอาร์ตนั่นเองนะฮะผมคนเดิมของเรานั่นเองฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาตกปลานะผมจะตกปลาด้วยเบ็ดไม้ไผ่นะส่วนคุณอาร์ตนะผมก็จะตกปลาด้วยเบ็ดฝรั่งเนี่ยผมนี่
เบ็ดอันนี้ครับเบ็ดนี้มาดัดแปลงครับ
ก็จะเป็นยังไงไปดูกันครับผมไป เหยื่อผมเหยื่อก็จะใช้เป็นไส้เดือนนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมไส้เดือนครับผม
ทำไปตัดเอาตอนเท่าไหร่นะ
ผมตอนนี้ก็เสียบเสร็จแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวไปตกก่อนเอาตัวที่มันเหยียบแล้ว ตัวเรามือดิ นี้ผมก็จะ เริ่มตกแล้วนะก็เสียบเหยื่อเสร็จแล้วคุณน้าก็จะไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ส่วนผมก็อยู่ตรงนี้นะทุกคน ครับผม เอาละเอาไปเลย ส่วนคุณน้าไปตรงนู้นครับผม ผมก็จะตกตรงนี้นะ นั่งรอทุกคนนั่งรอ ตอนเช้า ไม่ค่อยมีแดดแล้ว รอนานมากครับทุกคน เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วหนึ่งตัวนะทุกคน ฮ่า อานัท มาดูคือเก่า ของแท้ครับผมของแท้ ได้มาแล้วผมหนึ่งตัว นี่ครับผม ปลาดุกนานทุกคน รอโคตรนานนะผม โอเคทุกคนตกต่อผมเสียบเหยื่อเสร็จแล้ว ตกตรงนี้ก่อนไหมเนาะ เดี๋ยวลองตรงนี้ครับผมเปลี่ยนตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาตกต่อกันครับผม ได้เมื่อกี้ก็เป็นตัวเล็กครับผมเป็นปลาดุกนา ดูทุกคน รอนานเหมือนกันนะเนี่ย2 นาทีแล้วยังไม่ได้เลยครับผม เอ้ยได้แล้วเมื่อกี้1ตัวนะ แต่ละตัวเผื่อจะได้ รอนานมากครับผม ไป ดึงแล้วครับผม ได้มาอีกแล้วครับผม1ตัว เป็นตัวที่2แล้วนะ โอเค เฮ้ยก็ไม่ตกก็ไม่ตกก็ไม่ตก เวลาขึ้นก็ยากลำบาก ตัวที่2นะครับผม ของแท้ครับผมบอกเลยผมของแท้ ได้มาตัวที่2แล้ว นี่ตัวแรกครับผม นี่ตัวที่2เดี๋ยวตกต่อกันทุกคน ตกปลาต่อกันดีกว่า เปลี่ยนตัว อุ้ย ลงแป๊บเดียวลงแป๊บเดียวได้ครับผม อันนี้ผมไม่ได้เตรียมไม่ได้เซตนะ คือคนมันหมานก็หมานคนมันเก่งก็เก่งเกินนะครับผมลงแป๊บเดียวได้มาแล้วครับผม เฮ้ย อันนี้ตรงเนี้ย ผมเปลี่ยนที่คือผมเปลี่ยนที่ทุกคนลงไม่ถึง1 นาทีฮะ ได้ครับผมไอ้ที่ผมตกได้2ตัวนะผมรอค่อนข้างที่จะนานนะครับผม โอ้ เดี๋ยวผมปลดปลาดีกว่าผม โอเค อาจจะย้อนแสงหรือเปล่า ตัวเล็กจับยากครับผมตัวเล็กจับยาก รอเตรียมไปดูคุณนัทก่อน นะครับผมคุณนัทอยู่ไหนวะ โอ้คุณนัทอยู่นี่ครับผม เฮ้ยยังไม่ได้ โอ้โหปิงปิงนี่ไปอัดปิงหรือว่านี่ คุณนัทลื่นนะ เนี่ยเป็นครับผมคุณนัท เฮ้ย ครับ โอเคครับผมไปเปลี่ยนที่ ก็ไปที่ที่ผมนึกว่าเฮ้ยมันเกิดอยู่นะ คือปลาเยอะใช่ไหมครับคุณนัท
น้อยมากครับแต่พี่หมานคนเดียวเลยครับ
ก็ตรงนี้ที่จริงมันก็มีปลาเยอะนะแต่ว่ามันไม่กินเบ็ดของคุณอาร์ตนะครับ
ปลาขัวคุย
อันนี้อาร์ตถือไปนะ เดี๋ยวคนเดียวกันหนึ่งคนเดียว
ครับตอนนี้ก็ นะครับเหยื่อมันไม่กินของผมเลย ปลาหัว ฝากเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ
เนี่ยคุณน้ำลงไปแล้ว ผมว่า ต้องนู่นไปตรงกลางเลย แล้วก็นั่งล่อเอานั่งขาเอา เดี๋ยวแบบประมาณนั้นแหละ แล้วก็ทามานี่ ประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวประตูเนี่ย ไปตกไปกันต่อดีกว่าครับผม ได้แล้ว คุณน้าได้แล้วครับผมหนึ่งตัว ไหนครับคุณน้าโชว์หน่อยครับผม นี่ครับคุณน้าโชว์หน่อยฮะคุณน้าโชว์หน่อย เออเหอะโคตรตึงครับผม ก็คนมันตึงกันเนาะพวกเราเนาะเนาะ ตอนเช้า
เงียบปากครับนี่ ยอดครับสุดยอด
ไปเดี๋ยวเอาไปใส่กับคุณนัท
เดี๋ยวเอาไปใส่นู่นเลยเจอกันนะพี่
เห็นบอกก่อน3ตัวหา
สุดจริงๆเลยพี่
<laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียว ผม
เราดูกันครับเบ็ดออกนะครับ
โดน
อย่าไปโดนมันครับเนี่ยดูโคตรปวดครับ
ใช่ครับผม โอ้ย น้ำกระจุยกระจาย้
ยอดครับโอ ไม่เห็นแล้วนี่มันมี3ตัวนะครับ
โอ้ยผมลุยต่อฮะทุกคน
ครับ
โอเคผมลุยต่อ
ต้องผมเลย
ตอนนี้คุณน้าก็ไปตกที่เดิมมาแล้วผมแต่ตกต่อแล้วผมก็จะมาตกนะ ผมกำลังจะตกเลยคุณน้าได้ครับผม มาแล้วคุณน้ามาแล้วครับผมหนึ่งตัว คนต่อดีกว่า ขึ้นตรงใกล้ๆนะ ดูเร็ว โอ้ยปลาขึ้นสองครั้งเลยครับผม คุณน้าได้อีกแล้วครับผม แต่ โอ้โห
ได้นะครับ
โคตรตึงเกินนะ
นี่ สุดยอดสุดยอด ก็จะมาปลดนะครับ นี่ ดูปลดครับที่พี่กิมสอนมานะครับวิธีปลด ผมจะลองใช้สูตรพี่กิมนะครับ ต้องระวังเงี่ยงหน่อยนะ โอ้โน พี่กลับมาดิ โอเค ดูนะครับมันปักอย่างนี้ ตัวก็ไม่ใหญ่มากครับประมาณโอ้ก็เลย นิ้วผมไปอยู่นะครับ เดี๋ยวลองปลดนะครับ แป๊บนึงครับ นะครับ จะเปื้อน ใบไผ่ไปหน่อยนะครับ นี่ครับพี่กิมมา
เกือบได้ครับผม แล้วลุยต่อนะคุณนัท
โอเคครับพี่
โอเคครับผม โอ้คุณนัทได้มา2ตัวแล้วนะฮะ
ตามพี่กิมมาติดๆนะครับ
ตอนนี้อีก1ตัวก็จะตามติดนะฮะ มาตกตอนเช้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ8 โมงแล้วนะ ได้มาแล้วผม1ตัว ตัวที่ ได้มาแล้วผม โอเคทุกคนได้มาอีกแล้ว ตกต่อดีกว่า ทุกคน อุ้ยหลุด
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้ย หลุดครับผม เสียดายมาก มันหลุดทำไม ก็มาตกปลาก็น่าจะตกพวกปลาดุกซะมากกว่านะเพราะมันได้แต่ปลาดุกนะครับผม พวกปลา ขาวปลาพวกปลาเล็กๆอะไรประมาณนี้มันไม่ค่อยได้นะ มันได้แต่ปลาดุกนะครับผมตัวก็ไม่ใหญ่หรอกตัวเล็กๆประมาณ2 นิ้ว ก็ ทุกคน มันก็มีอาการอยู่แล้วทุกคน ได้ว่า คุณนัทได้เลยผม ครับผมตัวที่เท่าไหร่ครับคุณนัท
ตัวที่3ครับ
นี่ครับผมก็ตึงเหมือนกันนะครับผม คุณนัทนี่ ของแท้ครับผมของแท้
ได้แล้วครับ
โอ้ยกี่ปลาลืมแล้ว ลืมเบิงจอย
คุณกิมรุดครับคุณกิมรุดไปตัวหนึ่งครับ ครับเราไปแกะกันต่อครับ หย่อนใส่คุแล้วก็ตัดนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เงียบปากบ่
อุ้ย แม่นเกินอ่ะอุ้ย
เอาแล้วเจ็บเลยฮะ
โอ้แบบปวดเลยอ่ะ อ้าว
โดนไปแล้วครับโดนไปหนึ่งทีครับ
โคตรปวดนะครับ
ปวดดีอ่ะ
ปวดแห้งปวดแห้งปวดแห้ง มันก็แม่นเกินมันหลุดลงมาใส่ขาเลย
อ๋อเดี๋ยว ดึงออกเลยดึงออกเลย
โอ้ ผมบอกแล้วครับผมปลาดุกโอ้โหเห็นไหมครับผมมันคาเลยครับผม
โอ้โห
โคตรปวด้โอ
โอ my god
้
แค่นะครับ
โอ้ อ้าว
เอา
แต่มันปวดจริงปวดจริง ถือบริเวณ
ตรงสวยนะครับ
เห็นบอลเลือดออกนะ
ตรงนี้ครับ
อุ้ย แบบดีกว่าโดนตะขาบกัดนะครับผมตะขาบกัดเจ็บกว่านี้นะผมโดนมาแล้ว
มันแท่งมันปล่อยเหมือกออกมานำเมื่อกี้นี่
มัน
เหมือกมันเองวะ
ไม่ตัวมันเองอู้ปวดมากครับผม ก็ตกต่อดีกว่า ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวดูกัน โอ้ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นะครับผม รอต่อไปอ่ะ นี่ โอ้ได้มาแล้วผมหนึ่งตัว รอบนี้ผมไม่ให้มันปักขาหรอก <laughs> ไม่ให้ปักขาหรอก โอ้ยเลือดออกเยอะมากครับผม อันนี้เป็นความสะเพร่าของผมเองนะ เอาง่ายคือความโง่แหละครับผม อาร์ต เฮ้ย อุ้ยคุณอาร์ตได้ตัวใหญ่มากครับผม เฮ้ยคุณอาร์ตได้ตัวใหญ่ครับทุกคน โอ้โห เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ ดู เห็นไหมเห็นไหม อุ้ย เฮ้ยเราหนึ่งตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ย ดูขนาด โคตรต่างชั้นอ่ะ อุ้ย ไอ้ไหนตัวใหญ่โอ้กิโลกว่า อุ้ยไอ้ไหนตัวใหญ่วะบ่นี่
ยากคือกันวะ
เฮ้ยตึงว่ะ
ว่าอยู่ดีมันก็กินเลย
อยู่ครับผมเฮ้ยอา โอเคทุกคนตกตอนครับผมได้มาหนึ่งตัวนะเป็นตัวเล็กส่วนคุณน้าก็ได้มาอีกหนึ่งตัวผมเป็นตัวใหญ่มากครับผม ขอไอ้เด้อเดี๋ยวจะทางเลย เขาจะมาคอตกปลาเลยเด้ ให้คนนี้ไหม โอ้ทุกคนได้มาแล้วผมหนึ่งตัวฮ่าฮ่าไม่ใช่ครับ ได้มาผมหนึ่งตัวตัวเล็กนะ เมื่อกี้ถ่าย ปลารู้ว่าถิ่มปลาอะไรบ่คือกล่องมันนะข้างๆไม่ได้ก็ถ่ายเอาเลยไม่ได้ก็ซิดเลย ซิดเลยก็ถ่ายเลย
ไม่ได้เลยนะครับทุกคน รอนานละปวดขาแล้ว ไม่ได้เลย
โอเคทุกคนตอนนี้พวกผมก็กำลังจะกลับแล้วนะครับผมเพราะว่า พวกผมตกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะก็ได้มาปลาก็ได้ปลามาเยอะพอสมควรนะทุกคนก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู ผลงานนะวันนี้ที่พวกผมตกได้นะ นี่นะทุกคนวันนี้ผลงานวันนี้ก็ได้มา10ตัวประมาณนี้นะผม10ตัวนี่แหละ เป็นว่าทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ บายครับผม